สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มันอยากหยาบๆเด้หัวปลานี่แม่เอ้ย ปลามันใหญ่ ต้องต้มมันเหิงได๋ จะว่ามันสุก แบบเวลาเฮาม้างหัวมัน เฮาม้างง่ายว่าซี่นะ ต้มสิเหิงๆแน่
สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องหมดสุผู้สุคน
บ่าวเต้เพิ่นนั่นซื้อหัวปลา ปลาหยังแม่นี่
ปลาสวาย
ปลาสวายเนาะ เด้ ซื้อหัวมันหัวละ 10,000 ยังให้แม่ งะยังบ่ได้ออกเลย โอ้ ยังบ่หยาบเลย ป้ามอนก็ให้มาเป็นหัวปลานั่นพี่น้องเอ้ย หัวปลานิล แล้วก็อันน่ะ อ้นว่าสิเฮ็ดของลาวหั่นแหละกิน แล้วผัดบ่าวเต้ผัดซื้อตัวนี้มา ก็เอาตัวนั้นเข้าตู้ แล้วก็เฮ็ดตัวนี้พี่น้อง เป็นหัวปลาสวาย แกงใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มก็เอามาแต่เฮือนป้าพุ้นล่ะ บ่อยากส้ม เอาหน่อไม้ส้มสิ คันบ่อยากส้มฮะ ต้องให้มันส้มๆได้ บัดนี้มันสิเค็มนะ หน่อไม้ส้มมันเค็มบัดนี้ อันนี้หน่อไม้ที่เอามาแต่เฮือนป้าเด้อพี่น้อง ต้ม ต้มกับแจ่วกะปิเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหม้อเฮาพดขนาด อันนี้อ้นสิเฮ็ดแจ่วกะปิเด้อพี่น้องเด้อ ตำกระเทียม หมากเผ็ด น้ำตาล แป้งนัว ตำให้มันแหลกๆ กินกับหน่อไม้ต้มพี่น้อง นี่อ้นกะปรุงแล้วเรียบร้อย เสร็จพี่น้อง ใส่ผักหอมลงเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วเรียบร้อย มา มา มาพี่น้อง บัดนี้แล้วละ มากินนำกัน ต้มปลา
นี่โตก็กินนำ
หน่อไม้ต้ม แจ่วกะปิ อันนั้นก็ต้มปลา เฮ็ดสองถ้วยพี่น้อง มันจั่งบ่ได้เยอะเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน เอาพี่น้องแนมไปภาพก็บ่อยากงามปานใดเนาะ เครื่องเฮาตากมันอยู่ใน ฝนตก พี่น้องอยู่นอกผัด แล้วก็สิกู้ออกพี่น้อง
เอาดู เอาดู เออ ไอ้จ่องนี้ ไอ้จ่องนี้ เออ จ่องน้ำ เอาน้ำมา เออ เอาจ่อง เอาน้ำมา โอ้ บอกว่าโตตรงไหนเนี่ย นี่ เอา ไปกิน เอานี่ นี่ ยังก็บ่กินยังก็สออยู่ ไปไปไปนะ มากินข้าวไป
มันบ่อยากกินปานใด๋เลย คือมาคืน
ไปไป มาป้อนไป มาป้อน มัมมัมมัมอยู่ไป
เออ เบิ่งเบิ่งนี่ มาเอาตอน
อ้ำ อ้ำ มันอยากเข้า มันดีขนาดนี้ มันอยากเข้า อันนี้ อันนี้ เอากินนี่
นี่เอาตอนซี้นออกให้แน่ เอาก้างออกให้แน่
โตน้ำอยู่ อาบน้ำอยู่ เอา กินข้าวจ้ะ
มากินข้าวเด้อพี่น้อง ต้มหัวปลาสวาย บ่าวเต้ซื้อมาแต่สวรรค์
ปลาสวาย ปลาสวาย กระดูกเด้อเนี่ย เก็บใส่เด้อ มันจะสิจานนะ มันแหลม
ใส่จาน
เออ ใส่จาน บ่ บ่ที่แม่มากินมัน
ก้างใหญ่
ก้างใหญ่ มันสิเข้าแล้วสิเหยียบ
อันนี้
เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โอ้ ลูกมันมา
จ้ำเด้อลูกเด้อ กินเด้อ
บ่ นี่แหละ ได้อยู่ มานั่งลูก บ่พอใจนะมื้อนี้ บ่พอใจเลย
สบายดี
หน่อไม้ต้มแจ่วกะปิ
หน่อไม้หายไส
เอามาแต่เฮือนแม่เฒ่ามอน มาให้จืดครับ
มันอยากขมอยู่
โต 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 เดี๋ยวมา มา มา พอนี่ มากินข้าวพี่ กินแล้วไปอยู่ห้องพุ้นล่ะ บ่ไหว ดื้อ
หนูได้จอกน้ำ
เก่าฟ้าจะมากิน กินซ้ายกินขวา มากินข้าวนี่ เออ
ว่าน้ำไก่
ไม่ออกตัวนี้บ่หมื่น
เอาน้ำไก่ไปเชื่อมมายัง
เหลือหน่วยเดียว
อันนี้ อันนี้
หวาน ผักอยู่ให้ได้
เออ เอาจะเก็บมันเด้
หน่วยเดียว
เอานี่คนมื้อเช้านี่ว่ามัน
ถ้าอยากเห็นตอนมันกินเด้ว่ะ
อ๋อ คือว่าแม่มันนอนเฝ้าอยู่
เออ ให้ว่าเลยนอนเฝ้าขนาดนี้กันนะ
แม่มันพัก
ไปเหลือหน่วยเดียว
หน่วยเดียว
ว้า ไข่ 10 ปลายหน่วย
เขางัดขึ้นมื้อเช้านี่
10 ปลาย 20 ปลาย 30
ตาเด้ ตาใจแฮง อยู่หน้าพ่อเฒ่า พ่อเฒ่านี่ครับ กินงัดไก่งวงลาว แล้วเว้าต่อหน้าต่อตาเลย ลาวบัดเฒ่าไล่บ่ทันเนาะ
โถ
หมาโตอันยุยๆ ด่างๆ ไป คือลูกบักอันนั้นแหละ หมา
เทิงเหรอ จักเหรอ
อันนั้นหูตุบๆ
เออ หูตุบๆ ยุยๆ ดอก มันบ่กล้ามาเฮือนปานใดดอก
มา มันแฮงมาดุนะ
เออ มันสิมาลักกินแล้วมันสิหนี เอาบ่ทันซื่
อ บักบอลไล่ตีมันอยู่เมื่อ
สิจัดมันก็คักเลย เฮ็ดของหมู่ของคู่บ่ได้เลย ถ้าเฮ็ดได้ ถ้าอยากหายเลย เลี้ยงหยังก็มีแต่แนวกินแนวอันนั้น
โอ้ย นะ มันกำลังใจ
ผู้เลี้ยงงัว ผู้เลี้ยงงัวคือกันก็ปล่อย ปล่อย
มีกำลังใจอยากเลี้ยง
แม่นเนาะ ตัวเลี้ยงก็ควรแบบ ไม้โลดนั่นจากไม้แบบ
อยู่บ้านเฮาคือว่า ค่ำแล้วจะบ่เอางัวเจ้าของแหละ
8 โมง
เนี่ยคักเลย
8 โมง ถ้ายังเห็นงัวนอนอยู่กลางทาง มันนอนอยู่ไว้นั่น เขาจะป้องเขาก็ตื่นมื้อเช้าเจ้าของไปเสียเอาตัวหนึ่ง 700,000
เออ คักเว้ยนั่นแหละคักเขาว่า ไม่ว่าใส่กันดอก
เขาหัวเขาสวนเด้อ
ทุกคนมาเลี้ยงสบาย เพิ่นปล่อย ปล่อย
ไปปล่อยนั้น มันต้องเว้นแล้ว เขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยนะ 8 โมง
เออ กลางเว็นเนี่ย มันเข้ากลางเว็นเนี่ย บ้านเฮา
ไปเอางัวเข้าคอกละ มาจัดการเลย
มันบ่มากอะ คือมันก็มานอนอะนะ
กลางคืนเขามาไล่เอา
กลางเว็นเลยป้ามันกินเฮือนหมู่ว่าซั่น เข้าใจได้แบบพวกอันนั้นเขาให้เขายิงถิ่มโลดอันนี้คือแบะเขาสวนเขา คือบ่เตือนแหน่ คือบ่บอกแหน่ เตือนกับไปก็ว่าไปซื่อๆ เจ้าบ่ใส่เขาว่ามันอันพักมีสีชอบเขาแนวปลูกฝังของเขา
ไปกินยอดมันต้นเขา เขาปลูกมันต้นเลย เขายิงตายสองโต
จับจำจำจำกินนะ กินข้าวเด้อ สดน้ำเด้อเด้อ
เข้าใจเขาได้
ทุกครั้ง
เวลาสดน้ำเด้อ ข้าวเด้อ
เลือกเขาไปใกล้บ่เอา จังว่าแบบมัน
ของที่เขาปลูกนะ เพื่อสิได้ เพื่อสิใหญ่
นั่นแหละ เอาปลูก
ซื้อมันเป็นหน่อยบัดนี้
เอาปลูกเขาก็อยากกิน กินของต้นเลี้ยงงัวตัวก็ยังแพง
เว้าให้ฟังว่าเขายิงถิ่มซื่อ ใจกับ
โอโต้ดิ
เขานั่ง
แม่นของเขาแหละ
แม่ลูกเจ้า
เด็กแรง
โตเอ้ย
ยามันนะ
เข้ามา
เงินมา
มา มานี่ กระบงพาอีกบ่บัดนี้ ตึมบาด ก็จะบ่แตกเด้ ในแดงเลย อ้ำ มันกินเก่าไอ้เก่าเลย มันดีไข่ มันกินข้าว
กินหลายจ้ำหลายสดน้ำเด้อลูกเด้อ
กินเฉยเลยเนาะ
สดน้ำเด้อ
ลาลาลา
บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด ปานหน้ากล้องเลย มานี่นะ
ต้มปลาคงมันแซ่บนะ หมกก็บ่กิน
สาวมาใส่เมืองปลาบ่ มากินปลา
ใช่ปะ
บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด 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 บ่เฮ็ดกล้องแม่ บ่เฮ็ดกล้องแม่ พักความกันแม่ พักความกันแม่ อยากเข้าเด้อวันกินแท้กินว่า
ไปเงินประมงของกระป๋อน
บ่ กินบ่
กิน
ดีไข่แล้วกินได้หมอนี่ อันเด้ บ่พังพอๆ เด้อ เอามา มา อันเด้ มา มา
เจ้ามาบังสุดตาเบื้องบ่เอา มาเบื้องนี้
มานี่ บ่ลิ้น บ่ลิ้น
อุ้ย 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 อุ้ย
ขัดใจมันเด้อ
โต โต อย่าดื้อหลายลูก
ขัดใจมันแน่ๆ ได้ปากมัน
ดีไข่ พามือใส่ได้
เออ ดีไข่ตีรถนะ
เออ ตีเลย ตีเอาบางทีก็ตีขามัน แต่บางทีก็ตีได้ยามบ่ฟัง
นางงามสลาตันก็คือบ่กินอิ่มแล้วบ่ ไปนั่งดินแล้วมัน
กินบ่บุญ เอา อันนี้ ไข่ ไข่ มากิน โตกินเลย เดี๋ยวจะโตเขาเรียบนี่ เห็ดปวกไปจอบได้บนอันโพนเนาะ เห็ดอันละโงกออกแล้ว ปวก เห็ดปวกออกแล้วบัดนี้
ฝนตกอยู่บัดนี้
บ่เคยพลาดนะ ไปแต่ละเทื่อได้ตลอดนะ หม่องได้กินนะ
ฝนตกอยู่บัดนี้ เดือน 8
ข้อยสิถามเจ้า พ่อใหญ่พงษ์เอามาถามเอาเงิน บ่เจ้าสั่งไม้นะ
จะได้ไหม
ไม้ได้ละสามมัด ว่าอยู่เฮือนแจงนะ ก็ไปหาเห็ดก็คือบ่เห็นในบ่อนทางลง ทางลงก็คือบ่เห็น
เออ คันเห็นเลย
มาเอาเงินไปแล้ว
เอาเลยบ่
เออ
เอาเงินไป 10 ปลาย 17 บ่
เจ็ดเจ้าให้อีกคือว่า
ยังบ่ได้ให้
ยังบ่
เออ ข่อยของมาต้อง นี่ของมานี่ เอา ข่อยยังบ่ให้ ข่อยเคยเลยดิ เขาให้เพิ่นไม้ละพัน ข่อยให้ 2,000 ข่อยอีกต้นยามฝน ยามสุ
เพิ่นมามื้อนั้น เต้แม่นบ่สั่งอีกบ่หันไม้ห้าวหั่นน่ะ
บ่สั่งได้เลย ผัดไม้ตัวเก่ามันเอามาให้ มันจะให้สั่งตัวใหม่
มามื้อเช้าน่ะ
เดี๋ยวเอามื้ออื่นเขาว่าท่านคือลงมันบอก เห็นไม้มากเลยบอก
ไม้เอาขึ้นมาแล้วสามมัดอยู่ในเฮือนน่ะนะว่าสี่ไป จักอยู่ใช่ไหม ได้เงินก้อนมามื้อเช้าก็อยากได้เงิน
เขาสิมาอ้อมมันมะม่วงเฮากับอันนั้น กับมะฮุ่ง สิซื้อมังอันนั้นมะม่วงเงินเดือนออก
เต้เด้เพิ่นน่ะ เมือสวรรค์ว่ะ เอิ้นเด็กไปตลาดก่อนว่ะ ตัว เออ อยากได้เงินว่ะ จะมีบ่มาให้แน่ 10,000 ว่ะ โอ้
โอ้ ซื้อเบี้ยมะม่วงนะ แล้วสิอ้อมดีๆ มันจะได้กิน
ข่อยว่าบ่มี ข่อยบ่มี ข่อยว่า โอ้ยเนาะ อยากได้เงินเติมบัตรนี่นะ 10,000 นี่นะ
ถ้าเอาน้ำมันบอกเลยเนาะ
ถ้าเขามาผู้ใดจะจังเอา บอกเขาสิบอกเขาให้ดอก ข่อยว่า ข่อยว่าสิ
ดีกว่าเผาดอก เผาเผื่อสิยามฝนเผื่อสิได้ บัดนี้ตัดมาสดๆ โลด มาขายโลด
ปลานี่ใหญ่ขนาดเลย
บ่ต้องให้มาเด้อ เอาเมียน
ตากแดดแล้วเผาไฟแหม่
สิลึก อู้ ลึกไปออกนอกทางนอก ย่านลูกมาเหยียบ ว่าซื้อปลาน่ะก็100,000ประมาณ4โตแหละปลา
ไปอ่ะ
ปลาเพาะปลานะปลาหนังอะนะ
เออ
เงินเดือนออกก็มากิน ป่นกินกับแซ่บได้ปลา
ป้ามากันเลยทำกับป้านี่แหละคือเดียว
เครื่องนะ จะกินแบบป่นนะป่นแบบซั่ว กันหนึ่งพักอะไร อะไร
บ้างเด้อ
กินเก่าหลายดิมันมีไข่แล้วมันกินเก่าหลายดิ ปลาดับไป
ตุ่มนี้
ไป ปลาดับไป
แซ่บปะลูก ต้มหัวมันสุกแซ่บ
หัวมันก็ทำจิก
เนาะ แซ่บอยู่นะ
มีแต่ซี่
อยู่บ้านกับชายอยู่บ่บ้านมีบ่
มี
มีบ่ว่าแต่อะไรขายอยู่
เอาขายเป็นโตแล้วเขาบอกขายเป็นหัว
เออ
ปลาน้ำจืดได้โลหนึ่ง6โลหนึ่ง10 10
ปลาน้ำเตอร์เนาะ
แล้วน้ำจืดเลย
บอกว่าเรื่องอะไรนะ น้ำจืดกันแต่ว่า
มันจะเป็นปลาคองหมดหรือปลาเซ
กิน
ปลาน้ำคลองก็บ่ได้แพงไปแล้วเนาะมันนอนซื้อมันเนาะ ลงหามัน
บ่สะท้อนให้สิถึกเนาะช่วงนี้ยามฝนซ้ำ
ถือแล้ว
กินจุ่มคักได้หมู
คืออีนอนเนาะไปหลับไปหลับเอาตน
ตลาดอายุหาด หยุดจะ
ฮ่าฮ่าฮ่ากล้องแม่นะลูก
ซีดมันบอก
ฟ้าบอก
เอาซีดมัน
ทำไม่ไง
โอ้ยเดียวเลย ไป
มามา
ไปหาไปบุญเป็นไปตีกัน ญาติกัน
โอ้มาถือกัน
เรื่องโทรศัพท์เขาได้
ที่นี่ไปบ่ได้มักงาดปานใด เห็นยังในมือบ่ได้พุดโลด
โทรศัพท์มันแม่ได้ เอามา
ไปกินหนังมัน ขอหนังมัน ขอหนังมัน บ่นุ่งเสื้อเด้อพี่น้อง ว่าสิอาบน้ำ เออ สิกินข้าว เออ
อิ่มเลยพี่น้อง พาไปก่อนพี่น้อง ไป อิ่มเลยได้ ขอลาก่อน
ไปละ ไปละเด้อพี่น้องเด้อ